ฮุนเซน โยนปริญญามอรามทิ้งส้วม ประกาศกร้าวปริญญาไร้ค่า เรื่องราวที่ทำให้หลายคนต้องหันมามองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านของเราอีกครั้งเนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ เมื่อสภาของมหาวิทยาลัยมีมติเป็นเอกฉันท์เลยนะครับ ว่าจะเพิกถอนปริญญาที่เคยให้กับผู้นำของกัมพูชา ซึ่งก็คือสมเด็จฮุนเซน
ปริญญาอะไรคะ แล้วทำไมถึงต้องเพิกถอนด้วยล่ะคะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยมหาวิทยาลัยรามคำแหงเคยให้ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐศาสตร์ หรือก็คือปริญญาเอกกิตติมศักดิ์นั่นแหละครับให้กับคุณฮุนเซนไปเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ
ค่ะ
เหตุผลตอนนั้นคือเพื่อเป็นการเสริมสร้างและส่งเสริมความเป็นเพื่อนบ้านที่ดี มิตรภาพและความร่วมมืออย่างดี โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นไปอย่างมีมิตรภาพและภราดารภาพด้วยครับ
ฟังดูดีเลยนะคะ แล้วทำไมวันนี้ถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ล่ะคะ
นี่แหละครับประเด็นสำคัญ ทางมหาวิทยาลัยให้เหตุผลว่า ตอนนี้คุณฮุนเซนเนี่ยแสดงพฤติกรรมที่ตรงกันข้ามกับคำประกาศเกียรติคุณดังกล่าว คือมีท่าทีเป็นปฏิปักษ์ต่อไทยอย่างชัดเจนเลยนะครับ มีการสนับสนุนส่งเสริมให้มีการใช้กำลังอาวุธอย่างรุนแรง อย่างไร้มนุษยธรรมต่อประชาชนชาวไทย จนทำให้ทั้งทหารและพลเรือนไทยเราต้องบาดเจ็บล้มตายไปไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วยังมีพฤติกรรมรุกล้ำอำนาจอธิปไตยของไทยด้วยครับ
ฟังดูรุนแรงมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ทางสภามหาวิทยาลัยรามคำแหง ก็เลยลงมติให้เพิกถอนปริญญาดังกล่าว โดยมีผลตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคมที่มีการลงมตินั่นเองครับ
แล้วนอกจากเรื่องปริญญาที่ถูกถอนแล้วเนี่ย มันมีเรื่องอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกันอีกไหมคะ
มีครับ ไม่ใช่แค่เรื่องปริญญาเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงเรื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์ด้วยครับ ทางคุณไตรสุรี ไตรสรณกุล ซึ่งเป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านก็ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก เลยนะครับ เรียกร้องให้รัฐบาลไทยถอดถอนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของคุณฮุนเซนด้วย ซึ่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่คุณฮุนเซนได้รับเนี่ยคือเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาปรมาภรณ์ช้างเผือกนะครับ ซึ่งได้รับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปีเดียวกับที่ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากรามคำแหงเลยนะครับ เหตุผลที่ได้รับก็คล้ายๆกันนะครับ คือเพื่อส่งเสริมและพัฒนาความสัมพันธ์ทวิภาคีไทยกัมพูชาให้แน่นแฟ้นนั่นเองครับ
อืม แสดงว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของมหาวิทยาลัยอย่างเดียวแล้ว แต่เป็นเรื่องระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วที่ได้ยินข่าวมาว่ามีเรื่องการเสนอชื่อคนสำคัญ ให้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยคะ
อันนี้ก็น่าสนใจ เรื่องนี้มาจากฝั่งกัมพูชาครับ คุณมาเน็ตซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของกัมพูชา ท่านได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ บอกว่าได้ส่งจดหมายอย่างเป็นทางการไปยังคณะกรรมการโนเบลสาขาสันติภาพแห่งประเทศนอร์เวย์ เพื่อเสนอชื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐให้เข้ารับการพิจารณาสำหรับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
เสนอชื่อโดนัลด์ทรัมป์เลยเหรอคะ แล้วเหตุผลคืออะไรคะ
เหตุผลที่คุณมาเน็ตให้ไว้ก็คือเพื่อแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อผู้นำสหรัฐที่ผลักดันให้เกิดการหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชานั่นเองครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นที่รับรู้กันมาไม่นานมานี้เองนะคะ
ใช่
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ แล้วทางฝั่ง ไทยเรามองเรื่องที่ผู้นำกัมพูชาเสนอชื่อโดนัลด์ทรัมป์ให้ได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพเนี่ยยังไงบ้างคะ เรื่องนี้มีผลอะไรกับไทยเราหรือเปล่าคะ
เราได้มีโอกาสไปสอบถามความคิดเห็นจากคุณสุรนันท์เวชชาชีวะ ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในสมัยคุณยิ่งลักษณ์นะครับ คุณสุรนันท์มองว่าเรื่องที่คุณมาเน็ตเสนอนายทรัมป์ให้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเนี่ยอาจจะเป็นแค่การอวยกันนะครับ คือมองว่ามันอาจจะเป็นไปเพื่อตอบแทนที่กัมพูชาได้รับการลดภาษีนำเข้าจากสหรัฐนะครับ
แล้วคุณสุรนันท์มองว่าสถานการณ์แบบนี้มีผลกับไทยไหมคะ
คุณสุรนันท์บอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่น่ามีผลอะไรเลยครับ เพราะท่านมองว่าประเทศไทยเราเนี่ยได้เปรียบหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับทั้งจีนและอเมริกาที่เรามีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนาน และท่านยังเชื่ออีกว่าทั้งสองประเทศใหญ่ ๆ อย่างจีนและอเมริกาเนี่ยรู้ว่าไทยอยู่จุดไหน และก็มีแต่คนอยากมาเป็นเพื่อนกับไทย เพราะฉะนั้นคุณสุรนันท์ก็เลยไม่อยากให้คนไทยเราต้องกังวลเรื่องนี้ครับ
แสดงว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องไปยกย่องโดนัลด์ทรัมป์ตามกัมพูชาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณสุรนันท์บอกว่าไทยไม่จำเป็นต้องยกย่องทรัมป์ตามกัมพูชาด้วยซ้ำแต่เราก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีกับทรัมป์ได้ครับ และที่น่าสนใจคือคุณสุรนันท์ยังเชื่ออีกว่าหลังจากนี้เนี่ยกัมพูชาอาจจะถูกจีนกดดันอย่างหนักอย่างแน่นอนครับ กับท่าทีที่ไปอวยอเมริกาขนาดนี้ ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่าคิดนะครับ
ฟังดูเหมือนสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันค่อนข้างซับซ้อนและมีเรื่องให้คิดตามหลายชั้นเลยนะคะ
ใช่
และทีนี้มาถึงปฏิกิริยาของตัวคุณฮุนเซนเองบ้างค่ะ พอทราบข่าวว่าปริญญาถูกถอนเนี่ย ท่านแสดงออกยังไงบ้างคะ
อันนี้แหละครับที่ทำให้หลายคนถึงกับอึ้ง คุณฮุนเซนเองก็ออกมาแสดงท่าทีตอบโต้แบบทันทีทันใดเลยครับ ท่านบอกว่าหน้าขันสิ้นดี คือท่านกล่าวว่าได้ยินข่าวว่ามหาวิทยาลัยไทยไม่แห่งหนึ่ง ที่ฉันก็จำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำมีมติถอดถอนปริญญาของฉัน
ถึงกับจำชื่อไม่ได้เลยเหรอคะท่าทางจะโมโหมากเลยนะคะ
ใช่ครับ และที่พีคกว่านั้นคือ ท่านชี้แจงเลยครับว่า พวกคุณไม่จำเป็นต้องถอดถอนปริญญาจากฉัน เพราะท่านบอกว่าฉันได้โยนมันทิ้งลงส้วมไปแล้ว
โยนทิ้งส้วมเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วท่านยังบอกด้วยว่าการกระทำนี้เนี่ยทำมาตั้งแต่ตอนที่กองทัพไทยบุกรุกปราสาทพระวิหารของเขมรแล้ว ท่านย้ำว่าปริญญาของคุณไม่มีค่าสำหรับฉันที่จะเก็บเอาไว้และยังบอกอีกว่า ฉันไม่มีความภูมิใจใดในกระดาษปริญญาแผ่นเดียวของพวกคุณ และยังตบท้ายด้วยว่าสมองของฮุนฮุนเซนไม่ได้มาจากโรงเรียนของพวกคุณ แต่สมองของฮุนเซนเกิดจากการสั่งสอนของประชาชนชาวเขมรและโรงเรียนของกัมพูชาครับ ซึ่งทางผู้ดำเนินรายการของไทยรัฐเนี่ยคอไทยรัฐเขาก็ก็ยังแซวเลยนะครับว่า สมองของญาติๆเขาหลายคนก็มาเรียนที่ไทยนะ ก็เป็นคำพูดที่แสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงและชัดเจนมากครับ
ฟังแล้วก็เห็นถึงความรู้สึกที่ไม่พอใจอย่างรุนแรงเลยนะคะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่เคยดีงามในอดีตมันได้ขาดสะบั้นลงไปแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ จากที่เคยได้รับปริญญาเพื่อส่งเสริมมิตรภาพที่ดีงาม มาวันนี้กลับกลายเป็นความรู้สึกที่อีกฝ่ายมองว่าปริญญาที่ได้รับนั้นไม่มีค่าอะไรเลย มันสะท้อนให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แม้ว่าทางคุณฮุนเซนจะบอกว่าโยนปริญญาทิ้งไปแล้ว แต่ในมุมของมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็ยังคงยืนยันว่าได้ถอถอเอ่อถอนปริญญาดังกล่าวไปแล้วอย่างเป็นทางการ โดยมีผลตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคมที่มีการลงมตินั้นเลยนะครับ
เรื่องนี้สอนให้เราเห็นเลยนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเฉพาะกับเพื่อนบ้านเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนและซับซ้อนมากจริง
ใช่ครับ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปว่า จะมีพัฒนาการหรือปฏิกิริยาอื่น ๆ ตามมาอีกหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องราชอิสริยาภรณ์หรือผลกระทบจากเรื่องการเสนอชื่อรางวัลโนเบลก็ตามครับ
เป็นเรื่องที่ต้องจับตากันจริง ๆ ค่ะ
สำหรับวันนี้เรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังก็เป็นไปตามข้อมูลจากแหล่งที่มานะครับ หวังว่าทุกท่านคงได้เห็นภาพรวม และรายละเอียดของสถานการณ์นี้กันอย่างครบถ้วน แม้ว่าความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่การทำความเข้าใจสถานการณ์อย่างรอดบ้านก็เป็นสิ่งสำคัญเสมอครับ
ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวน่าสนใจแบบนี้ต่อไปนะคะ
เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ